สบายดีพี่น้องทุกคนกลับมาพบพ้อกับ บ่าวต๊ะ channel คือเก่าพี่น้อง มาทำงานคือเก่าพี่น้อง นี่พี่น้อง มื้อนี้ จะมาสอนวิธีเหลาลักเป็ก เหลี่ยมลักเป็กเนาะพี่น้องเนาะแหลมเพื่อให้ตอกลงดินเพื่อให้มันได้ ลักเป็กถ้าเราเจอลักเป็กใหญ่ๆจังซี่กับมีดอิโต้ มันสิแหลมได้บ่เดี๋ยวบ่าวต๊ะสิพามาเบิ่งเด้อแล้วก็มาสอนว่าเอาหยังแหลมมันจังสิได้ นี่เด้อพี่น้องถึงมีดมันสิคมส่ำใดกะเฮาฟันหลายๆเทื่อมันก็ยังบ่ได้คือเก่า แต่บ่าวต๊ะมื้อนี้บ่าวต๊ะสิมา บอกวิธี บ่ใส่มีดพี่น้องใส่อีกอย่างหนึ่งเฮาบ่เอามีด ฟันเด้อมื้อนี้เด้อเดี๋ยวบ่าวต๊ะสิแนะนำอีก เครื่องทุ่นแรงอีกเครื่องหนึ่งมือสำหรับมื้อนี้มาแหลมหลัก ให้ดีและก็ให้ไว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมีดอีโต้นี่บ่าวต๊ะบ่เอาเด้อบ่าวต๊ะโยน ทิ้งไปเลย นี่มีเครื่องทุ่นแรงอีกพี่น้อง นี่พี่น้องเลื่อย ถ้าเราเจออุปสรรคไม้ใหญ่ๆอย่างสี่เนาะเฮามีดอีโต้เราบ่สามารถแหลมได้แหลมได้อยู่แต่ว่ามันใช้เวลา แต่มื้อนี้บ่าวต๊ะสิมาใส่ตัวทุ่นแรงนี่ใส่ตัวนี้เลย ง่ายๆพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ เรียบร้อยซ้ำนี่ เจอมันไม้ท่อนใหญ่ๆอย่างสี่ต้องเอาแบบนี้พี่น้อง เลือกมาเลย เลือกใหญ่ๆมาเลยนี่พี่น้อง ใหญ่ๆง่ายๆ ไม่ต้องไปใส่มีดให้มันเจ็บไม่เจ็บมือ เห็นบ่ เอาแหลมซ้ำได้พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ เอาแหลมซ้ำใดนี่เห็นบ่โอ้ บ่ต้องไปใส่มีดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มีดให้มันเจ็บมือเปล่าๆไม่ใหญ่ นี่เดี๋ยวแหลมให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง เบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบไว้ขาข้างนี้เหยียบไว้เอาเข้ากดไว้ ใส่เลยอยากได้เลิกซ้ำใดได้แหลมซ้ำใด นี่พี่น้อง เห็นป่ะ ง่ายๆพี่น้องไม่ต้องไปเอามีด จังสี่ถิ่มได้เลย